การที่เราจะเป็นเจ้าของธุรกิจ มีร้านค้าบนโลกออนไลน์นะคะ มีอยู่สองสิ่งนะคะ ที่คุณจะต้องทำเองและให้คนอื่นทำไม่ได้เด็ดขาดนะคะ สิ่งแรกก็คือ การที่คุณนั้นจะต้องทำการตลาดเอง การทำตลาดบนโลกออนไลน์นะคะ ก็คือเอาตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้องนะคะ สร้างตัวตนของตัวเองให้คนรู้จักเราให้มากที่สุด และรู้จักสินค้าของเราไปควบคู่กันนะคะ การตลาดที่ดีที่สุดก็คือ การที่เราเอาตัวเราเองออกหน้ากล้องนะคะ และสิ่งที่สองก็คือการขายนะคะ คุณทำการตลาดแล้วคุณต้องมีสินค้า สินค้าแล้วคุณจะต้องมีสินค้าที่คุณนั้นจะขาย ถ้าคุณไม่มีสินค้าที่คุณจะขาย คุณทำการตลาดไปแล้วคุณจะขายอะไรคะ แล้วคุณจะมีรายได้จากทางไหนคะ เพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เจ้าของธุรกิจบนโลกออนไลน์ต้องทำ ทำการตลาดบนโลกออนไลน์ และนำเสนอสินค้าที่เรามีค่ะ ลองคิดแล้วก็ลองทำดูนะคะ